สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะแต่งตัวหล่อวันนี้ เอฟ ซี ครับ เตรียมตัวพบใครบางคน เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ ไอโลนะครับ ไปปล่อยข่าวหลังบ้านนะครับ นะครับ ไปปล่อยข่าวหลังบ้านนะครับ ไม่กล้าพูดหน้าไลฟ์สดนะครับ แน่จริงพูดหน้าไลฟ์สดสิ ว่าท่านชาญชัยไม่ได้มา เลิกสตอเบอร์แหลกี่โมงครับ นะครับ เลิกตอแหลกี่โมงครับ นะครับ เมื่อวานนี้มาสองท่านนะครับสิครับ เมื่อวานนี้มาสองท่านนะครับ มีท่านชาญชัยกับนิติกรนะครับ <coughs> ฝ่ายกฎหมายนะครับของ อ่าของ อ่า ป่าไม้นะสิครับนะของพยัคฆ์ไพรก็ได้เดินทางมาด้วยสิครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมขอยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ อันนี้ขอยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ ว่าท่านท่านมาครับนี่ครับ ก็คือจะเป็นสองท่านนี้ครับพี่ครับ นี่ครับ ที่มาเมื่อวานนี้ครับนะนี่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 ครับ นะครับ อันนี้คือสองท่านนี้ครับที่มาเมื่อวานนี้ อันนี้ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ ท่านท่าน ท่านได้เดินทางมานะครับพี่ครับเมื่อวานนี้มาสองท่าน ก็ <coughs> ก็ท่านมานะครับ ท่านมาในฐานะในฐานะพยาน นะครับ ท่านมาในฐานะพยานนะครับมาดูแลคดีนี้นะครับ คือท่านท่านเป็นผู้เสียหายอ่ะท่านในนามของป่าไม้อ่ะ ท่านต้องมาอยู่แล้ว แต่พี่โรสนะครับ ไปคุยหลังบ้านนะครับ ว่าไม่ได้มาไม่ได้มามึงสาบานไม่นำมาหน้า กล้ามาพูดหน้าอะไรตัว กล้ามาพูดหน้าอะไรสดไหมนะ ฮะ จะเลิกสตอแหลกี่โมงครับนิทานเรื่องเนี้ย นะครับ เมื่อวานมึงรู้มวยอยู่นี่ ว่าสืบอะไรยังไงอ่ะ จริงปะ เออเมื่อวานนี้มึงรู้มวยอยู่นี่ว่ามึงสืบอะไรยังไง ในการสืบพยานอะไรยังไงมึงรู้มวยนี่ ใช่ไหมล่ะ เออแล้ววันนี้เป็นไรอ่ะ ฮัลโหลวันนี้เป็นไรครับ หืม วันนี้รถเป็นไรครับถามหน่อยครับ เพราะฉะนั้นนะครับซีครับฝากไว้ให้คิดพิจารณานะครับ นะครับ นะครับซีครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับไม่ดูว่าโลนะครับจะเลิกสตอแหลกี่โมงเมื่อวานรู้รู้มวยกันอยู่นี่ เจอท่านสวนกลับเป็นไงครับไปไม่เป็นกลัว เมื่อวานมึงยังยิ้มไม่เข้าเข่าอยู่เลยยิ้มหน้าแย่ๆใครอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่ามึงยิ้มหน้าแย่ๆเลยแล้วมึงไปพูดว่าเขาไม่ได้มาเนี่ย หืม ตอแหลไหมคะ จะเลิกตอแหลกี่โมงคะ หืม จะเลิกตอแหลกี่โมงคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ <coughs> เมื่อวานนี้ไอ้สิครับมีคนหน้าหักนะครับมีคนคอตกนะครับ มีคนคอตกนั่งก้มหน้าครับทำตัวน่าสงสารนะครับทำตัวที่แบบ แบบน่าสงสารอันนี้ต้องต้องขอชื่นชมทีม ท่านหัวหน้านะครับท่านหัวหน้าชาญชัย แล้วก็นิติกรฝ่ายกฎหมายด้วยท่านท่านก็ทำงานตรงไปตรงมาครับก็ขอให้ท่านนะครับจง มีความสุขความเจริญนะครับนะนี่ครับคนแบบนี้ครับ ขอให้ท่านได้เลื่อนได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับนะ ในที่การงานนะครับนะให้ให้ใหญ่โต นะครับทุกท่านเรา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 เห็นถึงการทำงานของท่าน ท่านชาญชัยท่านทำงานดีครับอันนี้ต้องขอชื่นชม นะครับ ท่านทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับทำงานตรงไปตรงมาไม่ได้ไป อะไรใครท่านทำงานที่ ต้องขอชื่นชมเลยว่าผมเคยลงพื้นที่กับท่านเคยหลายท่านท่านท่านไม่เอียงท่านกลางผิดผิดฟันธง นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ท่านได้เดินทางมาเองเมื่อวานนี้มาสองท่านนะครับมาเป็นการสืบพยานแต่ก็มีคนไปบิดนะครับว่าท่านไม่ได้มานะครับนะ นะครับไปบิดว่าท่านไม่ได้มาก็ ใครที่ติดต่อท่านได้ก็ลองถามท่านดู ใครที่ติดต่อท่านได้ก็ลองถามท่านดูนะว่าท่านมาหรือไม่มาใครกันแน่โกหกใครแน่ตอแหลใครกันแน่เชื่อถือได้ก็ลองก็ลองลอง ลองนั่งกันดูนะครับนะแต่คนอย่างผมไม่ตอแหลหรอกครับนะคนอย่างผมไม่ตอแหล มาก็คือมานะครับนะเออเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับเรามองเรารู้ไม่ใช่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะบิดยังไง นะ บิดให้ใครเกลียดเราเรารู้สันดานในเฮี้ยนี่ดีอยู่แล้ว เกลียดขี้หน้าใครโล้นเนี่ยผมเกลียดขี้หน้ามันมากเลยครับใครพูดถึงมานี่ นะครับนะเจอข้างทางนี่นะจะกระโดดตีบกระโดดถีบสองตีนเลยนะบอกให้ จริงๆ กระโดดถีบตรงไหนรู้ป่ะ ตรงหัวมันเนี่ยหัวล้านนะ หัวมันคล้ายๆกระดอนปะ กระโดดถีบแม่งอะไร นะครับ นะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นออกมานั่งพูดนะครับออกมานั่งพูดออกมานั่งว่าไอ้ไอ้ขาหมูหัวเสียโกรธเยี่ยว เมื่อวานกูมาขึ้นไลฟ์สดมึงไม่เห็นนะกูโมโหตรงไหน กูบอกแล้วกูไม่ได้มาซีเรียสแปลงที่หนึ่ง เออที่กูซีเรียสคืออีดำนั่งคอตก เข้าใจปะ อีดำนั่งคอตกค่าเสียหายค่าปรับเนี่ยอีดำนั่งคอตกไง ค่าปรับสองแสนถึงหนึ่งล้านบาทเตรียมตังกันไว้ด้วยนะคะ สิบหกกันยานี่เตรียมตังกันนะคะนิทานเรื่องนี้ ถ้าไม่มีตัง เสียค่าปรับก็ต้องติดคุกแทนค่าปรับนะคะวันละห้าร้อยค่ะ เออลองคิดดูว่าถ้าศาลปรับหนึ่งอ่าศาล มันอยู่ที่ดุลพินิจของศาลไคฟงนะครับว่าอ่ะถ้าแปดถ้าถ้าถ้าสองอ่าสองแสนก็ก็ไล่ไปดิ รับสารภาพเหลือแสนหนึ่งอ่ะแสนหนึ่งก็คิดไปสิวันละห้าร้อย นี่กูซีเรียสตรงนี้ เออแล้วกูซีเรียสแปลงที่สองกลัวกลัวไอ้ดำจะติดคุกนี่กูซีเรียสแปลงนี้เรื่องของเรื่องอ่ะ เข้าใจปะตอนนี้สังเกตป่ะว่าทำไมอีดำเงียบ มันรู้ว่ามันเพลี่ยงพล้ำไหมครับ ออกตัวน่าสงสาร ฉันถูกรังแกอีกแล้วฉันถูกรังแกอีกแล้ว นะ สงสารผมหน่อย สงสารฉันหน่อยเหี้ยนะครับ ฉันถูกรังแก นะครับ ฉันถูกรังแกช่วยฉันหน่อย นะฉันโดนนี้รังแกฉันเสียลูกฉันเสียลูกเอาลูกมาแอบอ้างครับ เพื่อขอลดค่า เสียหาย ของป่าละเมาะ ในนิทานเรื่องนี้ นะครับ เอาลูกมาแอบอ้างครับ เห็นหรือยังครับ นะเพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้ก็ฝากให้คิดพิจารณานะครับสิ่งที่ ไอ้โล้นเป็นไอ้โล้นทำนะครับผมบอกเลยว่ามันมันมันไม่เหมาะมันไม่ควร นะครับคนมัน มันบิดอ่ะคนมันชอบบิดชอบโกหกชอบตอแหลอย่างเงี้ยในนิทานเรื่องเนี้ย คือคบได้ใครคบแล้วคบไปครับใครคบคบผมไม่คบ แล้วผมก็ไม่ต้องการให้ใครมาคบกับผม นะครับจริงไหมครับอืม ใครจะคบมาคบไป ใครจะคบผมก็คบผม นะครับ จริงไหมครับแค่นั้นฝากให้คิดนะครับ นะส่วนอีดำที่ผมซีเรียสมากๆคือตอนนี้อีดำนั่งคอตกอ่ะคือทำไมต้องนั่งคอตกอ่ะ เข้าใจป่ะตอนนี้ซีเรียสตรงนี้แหละเรื่องนั่งคอตกนี่แหละไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย นะครับ ไม่ซีเรียสเลยแต่ซีเรียสตรงที่ว่าแปลงที่สองเนี่ยจะเอาไงต่อไป จะเดินเกมยังไงตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเครียดแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่ นะครับใช่ไหมนิทานนะครับเรื่องสมมุตินะผมพูดเรื่องสมมุติ อืมเป็นเพียงแค่นิทานนี่สินะใครทำกรรมดีก็ได้ดีนะครับใครทำกรรมชั่วคนใครทำผิดก็ต้องรับกรรมเนาะ ไม่มีใครมาช่วยเหลือเราได้หรอกครับฝากไว้ให้คิดด้วย นะโอเคไหม คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก็ฝากไว้คิดนะครับเดี๋ยวเดินทางกันครับ ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปกับนิทานเรื่องนี้ กับคนที่บิด นะครับกับคนที่บิดหรือทำทำความผิด นะครับก็ต้องติดตามมันต่อไปโอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ